อันนี้ก็เป็นข่าวสังคมนะครับ คือ มีผู้หญิงสาวได้พาหลวงปู่ซึ่งป่วยหนักนะครับไปหาหมอ ก็รอตั้งแต่บ่ายโมงถึงสามทุ่ม หมอกลับบอกว่าคนอื่นก็รอได้ทำไมไม่ไปเอกชน คนไข้วิเศษมาก ครับมีประมาณเหน็บๆนะฮะ ก็เรียกได้ว่ามีการส่งต่อกันเป็นจำนวนมากสำหรับผู้ที่ใช้ Facebook รายหนึ่งครับ มีการโพสต์ข้อความระบุว่าเราเข้าใจบุคลากรการแพทย์มากๆเลยนะ เพราะเราเคยทำงานที่โรงพยาบาลมาก่อน แต่เคสเนี้ยมันเกินไปจริงๆ พระมีอายุ 80 ความดันต่ำ เบาหวานสูง แผลติดเชื้อมา หมอบอกให้แอดมิดตั้งแต่ 6 โมง พอ 2 ทุ่มครึ่งไปถามรออะไรคะ หลวงปู่ยังไม่ได้กินยา แล้วก็ไม่ได้เอามาด้วย เพราะไม่คิดว่าจะได้นอน แกไม่มีแรงเลย แต่หมอก็บอกว่าคนอื่นก็รอได้ ทำไมไม่ไปเอกชน คนไข้วิเศษมากค่ะ เฮ้ย ไม่ใช่ว่ารอไม่ได้ แต่จากที่เห็นหลวงปู่นั้นหมดแรงแล้ว ไปตั้งแต่บ่ายโมงถึงสามทุ่ม หมอให้รออะไรก่อน ตั้งแต่บ่ายโมงถึงสามทุ่ม เสียใจที่หมอเลือกที่จะตอบญาติคนไข้แบบนี้ ก็มีคนเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมากเลยละครับ